สวัสดีครับ ดุยดุยครับจตุรวิทย์มณีวันครับตอนนี้เนี่ยดุยก็เรียนอยู่ครับ แล้วก็เป็น beauty blogger ครับ จริงๆ แล้วเนี่ยด้วยสายงานของดุยนะฮะดุยก็ต้องทำงานหน้ากล้องนะครับ จะมีปัญหาที่ว่าจมูกเนี่ยโครงสร้างของจมูกเนี่ยเบี้ยวไปทางซ้าย แล้วก็ปีกจมูกกว้างครับ ยิ่งเวลาเข้ากล้องเนี่ยจะเห็นชัดมากๆฮะก็เลยตัดสินใจทำจมูกครับ แล้วก็ที่ Masterpiece เนี่ยมีการทำแบบ reconstruction นะฮะดุยว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดฮะ หลังทำเนี่ย feedback ดีมากเลยครับ ทุกคนชมว่าแบบว่าโครงหน้าดูดีขึ้น หน้าตาดูโอเคขึ้นนะฮะ แล้วก็ยิ่งเวลาถ่ายงานเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากๆครับ ในการหามุมกล้องนะฮะ ถ่ายรูปง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ อย่างแรกเลยครับเป็นคุณหมอนะฮะ คุณหมอเนี่ยที่นี่คือใจดีมากๆครับ แล้วก็เวลาเรา consult กับคุณหมอเนี่ยได้คำตอบแบบที่ตรงไปตรงมานะฮะ แล้วคุณหมอเนี่ยเข้าใจเรามากๆว่าเราต้องการทำอะไรทำแบบไหนนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถูกใจมากๆครับ แล้วก็ที่คลินิกเนี่ยมีความแบบว่าเป็นกันเองมากๆ พี่พนักงานน่ารัก พี่พยาบาลน่ารักมากฮะ สุดท้ายนี้นะครับดุยขอฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ การทำศัลยกรรมเนี่ยความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ซึ่ง Masterpiece Clinic เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ